เราอยู่ที่กิโลเมตรที่สิบสี่อัมพวา หรือบางคนทียี่สิบสาม ถนนมิตรภาพ ทางเข้ากรุงเทพนะคะ ทางเข้ากรุงเทพค่ะ ก็อยู่ร้านนี้นะคะ Amazing Thailand นะคะ Amazing Thailand เป็นร้านสไตล์มินิมอลนะคะ เป็นร้านกาแฟ แล้วก็อาหารนะคะ สไตล์มินิมอล ไปดูข้างในกันนะคะ ไปดูข้างในกันค่ะ จังหวัดจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์จากเกลือนะคะ สวยไหมคะ ผลิตภัณฑ์จากเกลือทะเลนะคะ เกลือนะคะ โลชั่นดอกเกลือ อันนี้เป็น โคโคนัทนะคะ น้ำโคโคนัทค่ะ พันมีหลากหลายชนิดนะคะ ที่ทำจากเกลือค่ะ เกลือปรับอากาศค่ะ เกลือแช่ตัวค่ะ หลากหลายประเภทนะคะ ดูเกลือนะคะ เกลือรอบโลกค่ะ เกลือทั่วทุกมุมโลกนะคะ อืม จากไหนบ้างดูเอาเลยนะคะ เกลือทั่วมุมโลกค่ะ แพคเกจจิ้งน่ารักน่ารักค่ะ เกลือนะคะ สบู่เกลือค่ะ สำหรับลูกค้าล้างมือนะคะ ที่ห้องน้ำ นี่ก็เป็นชั้นล่างนะคะ ตกแต่งด้วยใบมะพร้าวนะคะ ใบมะพร้าว ระหว่างการถ่ายทำนะคะ หมวกของเราก็หล่นลงน้ำเกลือนะคะ โอ้ my god อู้น้ำร้อนมากเลยค่ะ น้ำร้อนมากเลย หมวกของเราก็แช่เกลือนะคะ <laughs> หมวกของเราก็แช่เกลือค่ะ ดูสิ <laughs> นี่เขาเกลือนะคะ ลมแรงค่ะ ลมแรง นี่คือเกลือทะเลนะคะ สมุทรสาครค่ะ สมุทรสาครนะคะ กิโลเมตรที่สิบสี่นะคะ กิโลเมตรที่สิบสี่ ทำไมมันเป็นสีชมพูใช่ไหมคะ ถามเขามันเป็นได้กับแดดกับแสงพอดีเลยนะคะ ออกสีชมพูใช่ไหมคะ ที่นี่ก็เป็นห้องอาหารนะคะ ห้องอาหาร ลมแรงมากเลยค่ะ ลมแรงมากเลย ชิงช้า กังหัน เราอยู่ท่ามกลางนาเกลือนะคะ เกลือทะเลนะคะ เกลือทะเล วันนี้สาวนาเกลือก็มาเกลือทะเลนะคะ ไปดูข้างบน นี่เป็นห้องแอร์ค่ะ
น้ำเปล่ากี่แก้วคะ
ระบบตากประมาณสิบห้าวันนะคะ
เอาเป็นน้ำเปล่าสองขวดน้ำแข็งสามแก้วนะคะ
โอเคนะคะทริปสปาเกลือวันนี้นะคะทริปสปาเกลือทะเลวันนี้นะคะ เอามาฝากเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คุณป้าสายเปรี้ยวด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ love love ค่ะ